สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ อ่ะพ่อพี่พ่อน้องมื้อนี้นะครับนำสาระน่ารู้มาฝากพี่ฝากน้องคือเก่ายังวนเวียนอยู่กับบรรดาจุลินทรีย์ต่างๆเนาะพี่น้องเนาะเนื่องจากว่าหลายท่านก็ถามมาคือกันนะครับว่า บรรดาจุลินทรีย์ต่างๆที่เฮาใช้ทางการเกษตรนี่หลายๆช่องหลายๆท่านก็มีแต่บอกว่าดีมีแต่ดีกับเยี่ยมมีแต่เยี่ยมกับสุดยอดว่าซั่นมันมีข้อเสียข้อจำกัดยังบ่ชาวทุ่งเว้าปันฟังในหน้าว่าซั่นสิได้ระมัดระวังในการใช้ถ้าหากว่ามันมีข้อเสียหรือข้อจำกัดหรือข้อควรระวังต่างๆว่าซั่นเดี๋ยวจะเกิดผลเสียกับพืชผักผลไม้หรือกับโตเฮาว่าซั่นว่าเอาถือว่าเป็นข้อเสนอแนะที่ดีเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ขวัญใจชาวทุ่งก็จะเลยไปเรียบเรียงมาปันพี่ปันน้องฟังนะครับข้อเสีย และข้อจำกัดนะครับคำว่าข้อจำกัดกับข้อเสียนะบ่คือกันเด้อพี่น้องเด้อ ข้อเสียก็คือข้อที่เฮาบ่อยากได้ข้อที่เฮาบ่พึงประสงค์แต่ข้อจำกัดนี่ก็คือข้อที่เฮาจะต้องปฏิบัติตามว่ามันอยู่ได้ส่ำนี้ละเกินไปก็นี้บ่ไหวจังซี่นะนะครับพี่น้องขวัญใจชาวทุ่งได้เรียบเรียงมาครับประมาณ สี่ห้า อย่างเนาะพี่น้องเนาะเป็นจุลินทรีย์ สี่ห้า ชนิดนะครับที่เฮาใส่กันอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับบ่ว่าจะเป็นสังเคราะห์แสง อี เอ็ม ไตรโคเดอร์มา หนอกล้วย น้ำเศร้าเข่าเนาะพี่น้องเนาะประมาณนี้นะครับนะขวัญใจชาวทุ่งได้เรียบเรียงมาจากบรรดานักวิชาการและท่านผู้รู้ผู้เพิ่นได้ศึกษาวิเคราะห์วิจัยแล้วก็สรุปไว้นะครับพี่น้อง บ่ได้เว้าขึ้นมาลอยๆเนาะ <laughs> แม่นบ่ล่ะแม่นโม่บ่ท่านบ่นะครับพี่น้องนะครับมีข้อมูลยืนยันนะครับพี่น้องนะครับ อ่าตัวแรกนะครับ จุลินทรีย์ตัวแรกที่พี่น้องเฮาคุ้นเคยกันดี พระเอกของงานจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง อ่ะข้อเสียของเขามีบ่เนี่ย ต่างคนต่างกัน คิดออกทันทีว่าข้อเสียอันแรกก็คือ มีกลิ่นเหม็น มีกลิ่นเหม็นเน่า นะครับนะครับ เป็นกลิ่นที่ทุกคนไม่ปรารถนานี่ใครอยากได้อยู่บ่กลิ่นเหม็นโอ้เหม็นเหม็นข่อยมักมัก <laughs> นะครับพี่น้องแต่ว่ากับเหม็นตั้งเหม็นเนาะ นะครับเหม็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกับบ่มีใครต้องการ แต่ว่าเหม็นอื่นๆก็บ่บ่เท่าใด <laughs> นะครับพี่น้องนะครับข้อเสียเขาก็คือกลิ่นเหม็นนะครับพี่น้องเนื่องจากมีก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์นะครับพี่น้อง นะครับ โดยธรรมชาติแล้วนะครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกับ ก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์เป็นของคู่กันที่ใดมีไฮโดรเจนซัลไฟด์ที่นั่นมีสังเคราะห์แสงนะครับเนื่องจากว่าเป็นแหล่งพลังงานของเขานะครับเพียงแต่ว่าแต่ก็บ่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวสังเคราะห์แสงเขาจะ เปลี่ยนไฮโดรเจนซัลไฟด์ให้เป็นสารประกอบซัลเฟอร์เองนะครับพี่น้องนะครับกลิ่นเหม็นผู้บางคนทนบ่ได้เนาะ เปิดออกมาเนี่ยเป็นลมงวยตุ่มหรือว่าถ้าได้ใส่ซ้ำเป็นลมก่อนนะครับ นี่ก็คือข้อเสียของเขานะครับพี่น้องถ้าสังเคราะห์แสงกินหอมได้เนี่ยก็คงจะง่าย เรื่องเธอเปิดอยู่นี่ไม่ใช่กินตำมะฮุงอยู่ปุ่นโอ้ยฟ้าวเปิดแท้เดียวนี่เพราะว่า นะครับ <laughs> คนกำลังกินเขาอยู่ฟ้าวเปิดแท้ฟ้าวใส่แท้เพราะว่านะครับนี่คือข้อเสียของเขาเนาะพี่น้องเนาะนะครับข้อจำกัดของเขาก็คือเป็นจุลินทรีย์ที่ ดำรงชีพอยู่ในสภาวะเป็นกลางหรือเป็นด่างอ่อนๆเมื่อไปเจอสภาพก็เป็นกรดนะครับคุณภาพของเขาจะลดลงนะครับมีหลายท่านถามมาว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงผสมกับจุลินทรีย์น้ำเข้ามาเนี่ยบ่ผสมกับจุลินทรีย์นอกกวดเดี๋ยวว่าหรือผสมกับปุ๋ยอินทรีย์น้ำหมักอื่นๆเนี่ยบ่นะครับ จริงๆนะครับถ้าผสมกะเมื่อผสมแล้วก็ต้องรีบใส่นะได้อยู่ในพี่น้องนะครับบ่แม่นว่าผสมไว้แล้วโอ้ผสมแล้วแล้วผัดมีเรื่องด่วนมาพุ่นละอาทิตย์หน้าจังสิได้ใส่ซั่นนะครับ เมื่อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงไปเจอสภาพความเป็นกรดนะครับพี่น้องนะครับก็จะเฮ็ดให้คุณภาพของเขาลดลง หรือเสื่อมไปหรือตายไปนะครับพี่น้องนี่คือข้อจำกัดของเขานะครับ อ่ะจุลินทรีย์ตัวต่อไปอ่ะอันนี้พี่น้องก็นิยมใส่คือกัน อี เอ็ม นะครับหลายท่านเอามามาหมักปุ๋ยอ่าหมักปุ๋ยน้ำปุ๋ยอินทรีย์น้ำหมักจากผลไม้แน่หมักเศษปลาเศษอย่างนิยมใช้ อี เอ็ม เป็นตัวย่อยสลายนะครับพี่น้อง นะครับจุลินทรีย์ อี เอ็ม นะครับข้อจำกัดของเขาก็คือเป็นจุลินทรีย์กลุ่มที่ไม่ต้องการแสงไม่ต้องการอากาศนะครับฉะนั้นการเก็บรักษาก็ต้องเก็บให้พ้นแสงเก็บให้มิดชิดนะครับพี่น้องเพราะมันเผลอเอา อี เอ็ม ไปตากแดดเด้ตายเซ็ตบกองดองนะครับพี่น้องนะครับ อ่านะครับเป็นจุลินทรีย์ที่ไม่เหม็นเนาะมีกลิ่นหอมมันอ่อนเปรี้ยวๆนะครับแต่เขามีข้อจำกัดคือคือต่างที่ขวัญใจชาวทุ่งบอกนั่นแหละเป็นจุลินทรีย์กลุ่มที่ไม่ต้องการแสงไม่ต้องการอากาศนะครับการเก็บจะต้องเก็บมิดชิดหรือเก็บแบบ ระมัดระวังถ้าเก็บแบบทีมๆควงๆเอาแต่มันสิตากเอาแต่มันสิแดดนะครับเดี๋ยวก็เสื่อมสภาพไปนะครับแทนที่พี่น้องจะได้ประโยชน์ก็บ่ได้นะครับ นะครับคือ อี เอ็ม เนาะนะครับ ต่อมานะครับเป็น เชื้อไตรโคเดอร์มานะครับพี่น้องไตรโคเดอร์มาก็เป็นเชื้อราที่สีเขียวราเขียวเป็นราที่ใช้กำจัดโรคพืช กำจัดเชื้อราที่เป็นสาเหตุโรคพืชเป็นปฏิปักษ์หรือเป็นศัตรูกันเนาะพี่น้องเนาะ นะครับถึงแม้ว่าเขาจะมีความเก่งกาจสามารถกำจัดเชื้อราตัวอื่นได้แต่ความอ่อนแอของเขาก็คืออายุสั้นเก็บได้น้อยเก็บได้ซ่าเก็บรักษายากนะครับพี่น้องอันนี้จากประสบการณ์ขวัญใจชาวทุ่งนะครับ หลังจากเข้าเพาะจากเข่าจนเป็นสีเขียวเข้มดีแล้วนะครับ เขา เมื่อเก็บต่อไปอีกประมาณจัก ห้ามือหรือเจ็ดมือนี่ไอ้สีเขียวตัวนั้นก็จะเบิดไปนะครับ จะเป็นสีส้มขึ้นมาแทนแล้วก็เข่าตัวนั้นจะมีสภาพเละ นะครับพี่น้องนะครับฉะนั้นการเก็บรักษาค่อนข้างยากก็คือเมื่อใส่แล้วเออเมื่อเป็นแล้วจะต้องรีบใส่นะครับพี่น้อง หรือถ้าจะเก็บนะครับจะจะจะต้องเก็บใน ภาชนะที่ เฉพาะนะครับเช่นห้องเย็นตู้เย็นนะครับพี่น้องเก็บในตู้เย็นนะครับพี่น้อง หรือบ่ซั้นก็สกัดเป็นหัวเชื้อบริสุทธิ์เก็บไว้นะครับพี่น้องนะครับเมื่อเขาจะใส่เขาจึงจะนำออกมาขยายอีกนะครับแต่ถ้าเก็บแบบพ่อใหญ่แม่ใหญ่เขาเก็บทั่วๆไปนี่เก็บค่อนข้างได้อายุน้อยว่าง่ายอายุสั้นเนาะพี่น้องเนาะเมื่อเป็นแล้วก็ต้องใส่นะครับผ่านไปอีกหามือหกมือก็สลายไปนะครับเชื้อราตัวนี้นะครับ เขาสปอร์เขาฟักไปนะครับ นี่ก็คือข้อจำกัดของเขานะครับพี่น้อง ต่อมาเป็นจุลินทรีย์เจ้าปลวกนะครับพี่น้องมีข้อจำกัดจำกัดยังบ่ จุลินทรีย์เจ้าปลวกก็คล้ายๆกับจุลินทรีย์ อี เอ็ม นะครับพี่น้องเป็นจุลินทรีย์กลุ่มที่ ไม่ต้องการแสงไม่ต้องการอากาศนะครับพี่น้อง ข้อจำกัดของเขาก็คือ คล้ายๆกับ อี เอ็ม นะไม่ต้องการแสงนี่แหละนะครับข้อเสียได้มีบ่เสียก็ข้อเสีย <laughs> ข้อเสียก็คือหายากหาเจ้าปลวกยากนะครับพี่น้อง บ่แม่นว่าอยู่ทงอยู่ทาละสิได้เสมอไปได้ครับ บ่มีนะครับพี่น้องตั้งแต่ขุดจนแขนลอย ขุดไปแล้วมีดิบซีมอยู่บ่มีขุดโพ่นเป่าซื่อๆก็มีนะครับพี่น้อง โดยเฉพาะท่านที่ปลูกผักอยู่ในเขตชุมชนใหญ่ๆในเมืองนี่ จำเป็นต้องซื้อเนาะเนื่องจากว่ามันบ่มีนะครับพี่น้องอันนี้ก็คือข้อ เสียของเขาคือหายากนะครับ แต่ว่าในตัวของจุลินทรีย์จริงๆนะบ่มีข้อเสียดอกข้อเสียคือมันหายากนะ นะครับต่อมาเป็นจุลินทรีย์หน่อกล้วยและจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวสองอันโฮบใช้กันเลยเนื่องจากมีคุณสมบัติคล้ายกันนะครับพี่น้อง จุลินทรีย์หน่อกล้วยกับจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนะครับมีสภาพความเป็นกรดสูงนะครับพี่น้องเป็นกรดอย่างแรงนะครับ ฉะนั้นพี่น้องที่จะเอาไปใส่ฉีดพ่นต้นไม้เพื่อบำรุงนี่นะครับพี่น้องโดยเฉพาะจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวนี่นะครับ นะครับต้องใส่ในปริมาณที่จำกัดนะครับพี่น้องใส่โปมไม่ได้เด้นะครับเขาบอกว่าสี่ช้อนโต๊ะก็ต้องสี่ช้อนโต๊ะนะครับพี่น้อง ไม่ใหญ่ร้อยข่อยสี่ทรพี่โต๊ะก็สิเป็นหยังเพราะว่าสุดท้ายยุบอ้วยสวยเนาะใบเหลืองใบล้นไปหากเน่าหากเสียไปเนื่องจากว่าความเป็นกรดนะครับไปทำลายระบบรากไปทำลายใบไปทำลายเคลือบผิวของใบเนาะพี่น้องเนาะนะครับฉะนั้นการใส่ต้องระมัดระวังนะครับการเก็บรักษาก็คือกันกับ อี เอ็ม นะครับพี่น้องเป็นจุลินทรีย์กลุ่มที่ไม่ต้องการแสงไม่ต้องการอากาศนะครับต้องเก็บให้ดีเก็บให้มิดชิดนะครับพี่น้องนะครับ <coughs> นี่คือข้อเสียและข้อจำกัดของจุลินทรีย์นะครับส่วนจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงซึ่งเป็นจุลินทรีย์ยอดฮิตที่พี่น้องเขาใส่นะครับนอกจาก มีกลิ่นเหม็นแล้วนะครับ ข้อจำกัดอีกอันหนึ่งของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็คือสำหรับท่านที่ระบบทางเดินอาหารบ่ดี กินอหย่างเล็กๆหน่อยๆก็มักจะท้องเสียจอกๆแก๊กๆขี้ ยอดขี้ยัดแล้วนั่นนะครับ หลังจากสัมผัสกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วแนะนำให้ล้างมือด้วยน้ำสบู่นะครับพี่น้องนะครับอันนี้คนใจชาวทุ่งเจอมาด้วยตัวเองบ่ายสังเคราะห์แสงแล้วพอดี ลูกซื้อขนมมาลูใส่เลยยันบ่ได้กิน โดยบ่ได้ล้างมือสุดท้ายก็คือท้องเสียนะครับพี่น้อง ท้องเดินโกเก้โกเก้จัก <laughs> ขี่ซ่าขี่ไส้นะครับเฮ็ดให้เจ็บท้องนะครับคล้ายๆกับเป็นท้องบิดนะครับพี่น้องนะครับ <coughs> เก็บคล้ายๆกับเก็บท้องบิดนะครับ ก็คงจะมาจากการสัมผัสจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับเพราะว่าเป็นหลายเที่ยวแล้วบายจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงถ้าหากล้างมือบ่ดีนี่จะเป็นเลยนะครับหรืออาจจะเป็นเฉพาะบุคคลก็ได้นะครับพี่น้อง ไม่ใช่ว่าโอ้ยฟงเขาปากเขาเขายังเสยอ่ะก็คงจะมีภูมิต้านทานดีเนาะนะครับสำหรับคนใจชาตินะครับสัมผัสมือแล้วไปหยิบอาหารใส่ปากท้องเสียนะครับทางแก้ก็มีนะครับพี่น้อง ให้หาสารแทนนินมากิน <laughs> จะเฮ็ดให้อาการท้องเสียนั้นดีขึ้น สารแทนนินก็มีแต่อยู่ในขุยมะพร้าวเท่านั้นแหละไม่ใช่ว่าแต่บ่ได้ให้ไปกินขุยมะพร้าวได้ <laughs> แค้นตายได้ <laughs> นะครับสารแทนนินที่นี่มันคือในพืชที่มีรสฝาดขมนะครับพี่น้องผักกระโดนได้บ่ได้นะครับ มากๆได้บ่มากๆที่ผู้เฒ่าเพิ่นเคี่ยวเนี่ยฝาดๆเนี่ยก็ได้นะครับพี่น้องแต่ที่ได้ผลดีเนี่ยก็คือใบฝรั่งหรือใบมักซิดานะครับพี่น้องเอามาต้มกับน้ำนะครับจะได้น้ำสีน้ำตาล อ่อนๆจังหน่อยนะเฮาก็กินนะครับบ่เกินสองถ้วยบ่เกินสามถ้วยนะครับอาการท้องเสียจอกๆแก๊กๆนั่นก็จะค่อยๆเศร้าไปนะครับแล้วก็หายขาดคนใจสะทุงล่องแล้วนะครับ คันท้องเสียจาก สัมผัสสังเคราะห์แสงยามใดหรือแม่นท้องเสียมาจากอย่างอื่นจากอาหารเป็นพิษกินตำมะฮุ่งหลายกินป่นข้างขึ้นหรืออีหยังข้างขึ้นก็แล้วแต่ละนะครับพี่น้องแล้วเฮ็ดให้ท้องเสียนี่อย่าลืมใบมักซีดานะครับต้มนะพี่น้องเนาะนะครับอ่ะมื้อนี้นะครับเอาสาระเกี่ยวกับข้อเสียและข้อจำกัดของจุลินทรีย์ที่ใช้ทางการเกษตรมาฝากพี่ฝากน้องเนาะเพื่อว่าพี่น้องเฮาหูเฮาทราบแล้วก็จะได้ใส่แบบระมัดระวังใส่แบบเข้าใจนะครับพี่น้องโอ้โหมันมีข้อเสียอยู่ตัวนี้สมพอมัก ผักกาดข่อยยุบเบิดข่อยใส่หลายโพดเพราะว่านะครับพี่น้อง สมพอสังเคราะห์แสงข่อยเป็นหยังคือตายเพราะว่านะครับพี่น้องมันก็มีเนาะพี่น้องเนาะนะครับฉะนั้นนะครับข้อเสียเล็กๆน้อยๆซึ่งแม้ว่าจะมีเพียงเล็กน้อยแต่เฮาก็ไม่ควรมองข้ามได้พี่น้องนะครับเพราะว่าสิว่าไปแล้วนะครับบรรดาจุลินทรีย์ที่ใช้ทางการเกษตรก็ข้อดีมันหลายก็ข้อเสียอยู่แหละแต่ว่าข้อเสียถึงจะเป็นเพียงจุดจุดเล็กๆน้อยๆ ก็ไม่ควรมองข้ามเนาะพี่น้องเนาะนะครับเพราะว่าถ้าหากเฮามองข้ามไปในจุดนี้นะครับก็อาจจะนำความเสียหายมา สู่ ผลผลิตของเฮาได้นะครับพี่น้องก็นำมาฝากกันเนาะพี่น้องเนาะนะครับสำหรับข้อเสียและข้อจำกัดของจุลินทรีย์ต่างๆที่ใช้ทางการเกษตรนะครับพี่น้องนะครับ เอาคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้อง เพียงเท่านี้นะครับแต่ก่อนจากกันก็ขอฝากผลิตภัณฑ์ดินถุงพร้อมปลูกสูตรขวัญใจชาวทุ่งเด้อพี่น้องเด้อนะครับก็ขอขอบคุณสำหรับท่านที่สนับสนุนนี่ก็สั่งมาหลายท่านอยู่เดี๋ยวจะได้ออกไปเอามาส่งเอามาปั่นเพิ่นใส่เนาะเพิ่นใส่ปลูกผักปลูกหยังกันรู้สึกว่างามนะครับอ่ะฝากในอ้อมใจพี่อ้อมใจน้องนะครับดินถุงพร้อมปลูกและก็ผลิตภัณฑ์ตัวใหม่จะออกสู่ท้องตลาดก็คือ ปุ๋ยอินทรีย์คุณภาพสูงแต่ว่ายังเป็นบ่ทันเป็นปุ๋ยเรายังหมักอยู่แต่ว่าบอกไว้ก่อน <laughs> นะครับอ่ะคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องเพียงเท่านี้สวัสดีครับ